ผู้ชมฮะไปดูเรื่องของหินกันหน่อยฮะที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งครับเพราะว่าพิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ยมีหินมากกว่าหมื่นชิ้นหมื่นชนิดเลยนะฮะ
อืม โอ้โฮเออ
โอ้โหแล้วก็หลากหลายรูปแบบหลากหลายลวดลายนะครับ หินบางชิ้นนี่นะฮะบอกแบบนี้ฮะ
ค่ะ
คล้ายกับสัตว์แล้วก็คนเนี่ยไปกราบไหว้ไปขอพรแล้วก็สมหวังกันหลายคนแล้วนะครับ
อ้าว เออ
ไปกันเลยครับที่จังหวัดปทุมธานีครับ
ค่ะ
ไปที่พิพิธภัณฑ์หินแปลกฮะบางปะอินธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นแหล่งรวบรวมหินลักษณะรูปร่างแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับไปพบกับคุณบรรยงเลิศนิมิตครับก็เป็นคนสะสมเนี่ยหินแปลกแบบนี้นะครับสะสมมานานกว่า 50 ปีแล้ว แล้วก็เดินสายนำหินรูปร่างแปลกต่างๆครับไปประกวดนะฮะต่างประเทศเกาหลีก็ไปญี่ปุ่นก็ไปนะครับซึ่งหินที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดครับเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันออกไปครับแต่ละชิ้นจะมีข้อความบรรยายทั้งในเชิงวิชาการและจินตนาการนะฮะเชิงวิชาการก็มีที่มาที่ไปนะ
ค่ะ อืม
จินตนาการก็คิดว่าเอ๊ะนี่เป็นรูปร่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อาแล้วแต่คนมอง
ให้คนที่เข้าชมมองว่าเป็นรูปร่างลักษณะคล้ายอะไรมีทั้งสัตว์มีทั้งวิวทิวทัศน์ไม่ว่าจะเป็นหิน ซากสัตว์ดึกดำบรรพ์โมร็อกโกฮะเป็นฟอสซิลหอยแอมโมไนต์ที่มีการเจียบริเวณฟอสซิลเพื่อเห็นลายได้ชัดเจนนะราคาเขาบอกแบบนี้กว่า 500,000 บาทนะครับเอาไม่รู้อันไหนเหมือนกันนะแต่ดูว่าเก่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ
โอ้โฮเออ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีโคลนกลายเป็นหินนะครับยังมีหินนกฮูกหินงูหินหมีขั้วโลกหินพระพิฆเนศหินสำลี หินสำลีนี่ก็แปลกเหมือนกันนะฮะและมี
เออ ยังไงอะ
อื่นๆอีกมากมายเช่นเดียวกันอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนแบบปุยนุ่นสำลีหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งโดยหินในประเทศไทยส่วนใหญ่มีอายุประมาณ
ค่ะ เออ
200 ถึง 300 ล้านปีครับแต่ก็ถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับหินที่ประเทศอื่นๆนะฮะที่มีอายุถึง
อืม
3,000 ล้านล้านปี
โอ้โฮ
โอ้ยเยอะจริง
ล้านล้านนะ
ใช่ฮะและที่เป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับอย่างที่บอกไป หินเต่าเทวดารูปร่างคล้ายเต่านะฮะ
อา เออนี่เหมือนนะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เออ
เป็นหินขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายเต่าตั้งอยู่หน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์
ถ่ายรูปตรงไหนได้นี่
ค่ะ
น้ำหนักหลายตันครับหลายคนก่อนเข้าไปเจอหินคล้ายเต่าแบบนี้
เออ
ขอพรนะฮะเชื่อในพลังความศักดิ์สิทธิ์ของหินเต่านะครับ
ค่ะ
ให้โชคให้ลาภกันอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้ครับทางพิพิธภัณฑ์ครับยังจำหน่ายหินแปลกให้กับคนที่สนใจอยากเก็บไว้สะสมนะครับราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรูปร่างของหินแล้วก็ความเก่า
ถ่ายรูปตรงไหนได้นี่
อืม
ความแก่นะครับสนใจฮะไปเที่ยวได้ครับที่พิพิธภัณฑ์หินแปลกจังหวัดปทุมธานีครับหรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับ 0986195661 นะครับ
ไปศึกษาประวัติศาสตร์ของหินแล้วกันไม่ค่อยได้เห็นพิพิธภัณฑ์ลักษณะนี้ในประเทศไทยเท่าไรนะคะ
ครับ ครับ